วิกฤตโลกรวนด้านภัยพิบัติรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของไทย ทั้งจากการเผชิญสภาพอากาศร้อน อุณหภูมิสูงจัดขึ้น ร้อนแล้งแย่งน้ำ ในช่วง หก เดือนแรก ผลพวงเอลนิโยสร้างความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตรเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจ เกิดปัญหาผลผลิตวัตถุดิบขาดแคลน กระทบต่ออุตสาหกรรมต่อเนื่อง ราคาสินค้าปรับเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลกับเศรษฐกิจในภาพรวม เป็นปีที่ไทยร้อนจัด ทำให้ฤดูฝนมาล่าช้า ช่วงเดือนเมษายน ไทยเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนิโยรุนแรง ส่งผลให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมากในหลายจังหวัด เช่น นครสวรรค์ กาญจนบุรี ลพบุรี ลำปาง เพชรบูรณ์ แม่ฮ่องสอน เลย และอุดรธานี อุณหภูมิสูงถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียส และแตะ สี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ในบางจังหวัด เป็นการทุบสถิติอุณหภูมิสูงสุดในช่วงหน้าร้อนของไทย ในช่วงครึ่งปีหลัง แม้ภาวะเอลนิโยจะอ่อนกำลังลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ แต่กลับมีแรงส่งมากพอที่จะเปลี่ยนไปสู่ภาวะลานิญาเร็วขึ้น ทำให้เกิดอุทกภัยและน้ำท่วมในหลายพื้นที่ โดยมีเครื่องบ่งชี้สำคัญจากสภาพอากาศและปัจจัยแวดล้อม วิกฤตน้ำท่วม น้ำหลาก โคลนถล่ม ความเสี่ยงพายุ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น สร้างความสูญเสียทั้งร่างกาย ชีวิต และทรัพย์สิน กับผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง วิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change อย่างสุดขั้ว ส่งผลให้ไทยเผชิญภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรงมากขึ้น บางจังหวัดของไทย เช่นภาคเหนือ เกิดวิกฤตน้ำท่วมรุนแรง และเมื่อกางบันทึกภัยพิบัติจากน้ำของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชัดว่าปีนี้ไทยเผชิญกับน้ำข้ามพรมแดน เป็นภัยพิบัติระดับอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ไทยลาวเมียนมา จากผลกระทบโลกรวนเช่นเดียวกันโดยเฉพาะน่านแพร่ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมต่อเนื่องถึงสถานการณ์จังหวัดภาคเหนือไปจนถึงสุดชายแดนไทยฝั่งแม่สายจังหวัดเชียงรายที่เกิดสถานการณ์ฝนตกหนักแช่แผ่วงกว้างและยาวนานกว่า สอง สัปดาห์จากร่องความกดอากาศต่ำที่พาดผ่าน ทำให้หลายพื้นที่มีปริมาณฝนตกหนักถล่มทลายมากกว่า สองร้อย มิลลิเมตรในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากนั้นต้นกันยายนประเทศไทยเจอกับส่วนหางของไต้ฝุ่นยางิแม้สลายตัวเป็นดีเปรสชันและอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำจนสลายตัวจากฝั่งรัฐฉานเมียนมา แต่ผลที่เกิดกับฝั่งไทยทำให้เจอวิกฤตฝนตกหนักช่วง สิบ กันยายนน้ำป่าสีแดงขุ่นพร้อมดินโคลนทะลักถล่มแม่สายอย่างรวดเร็วส่งผลให้ประชาชนติดค้างในบ้านและนำมาสู่การเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นวงกว้าง ส่วนที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเจอน้ำท่วมแผ่เข้าย่านเศรษฐกิจแต่หลังจากพ้นหางพายุยางิประเทศไทยยังเจอผลกระทบจากหางพายุซูลิกตามมาไม่นานแม้ได้สลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ผลกระทบก็ทำให้เกิดฝนตกหนักโคลนถล่มน้ำหลากและน้ำท่วมซ้ำทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จากน้ำที่ท่วมและดินที่อุ้มน้ำฉ่ำอยู่เดิมแล้ว จึงยิ่งเป็นสถานการณ์ซ้ำเติมในหลายจังหวัด ปริมาณฝนมากกว่า เก้าสิบ มิลลิเมตร รอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่ตัวอำเภอเมืองเชียงใหม่และใกล้เคียง รวมถึงจังหวัดลำพูน ลำปาง เจอสถานการณ์น้ำท่วมหนักเป็นประวัติการณ์ วิกฤตภัยพิบัติทางน้ำยังสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจ ทั้งรายได้ของผู้ประสบภัยในแต่ละครัวเรือน รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานของรัฐ ทั้งถนนพัง สะพานขาด โรงเรียนและสถานที่ราชการเสียหายเป็นวงกว้าง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานว่า สถานการณ์ช่วงตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบสอง ตุลาคม เกิดน้ำท่วมในพื้นที่ สี่สิบหก จังหวัด ประชาชนได้รับผลกระทบกว่า สองแสนห้าหมื่น ครัวเรือน และวิกฤตน้ำท่วม ทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบสาม ราย ความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินผลกระทบจากน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท หรือ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศ ปีนี้นับเป็นภัยพิบัติรุนแรง ความเสียหายหลักอยู่ในภาคเกษตรกร รายได้ครัวเรือน และภาคการท่องเที่ยว แม้ขณะนี้อยู่ในช่วงฟื้นฟูหลังน้ำลด โดยมีงบประมาณทั้งจากภาครัฐ และการสนับสนุนจากภาคเอกชน แต่ผลกระทบที่เด่นชัด คือค่าใช้จ่ายของครัวเรือนที่เกิดขึ้น จากค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและไม่จำเป็นในการฟื้นฟูซ่อมแซมบ้านจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ขณะที่หลายจังหวัดในภาคใต้ โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งด้านอ่าวไทย เผชิญกับฝนตกหนัก น้ำทะลักท่วมครั้งรุนแรงเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน โดยเฉพาะจังหวัดยะลา เป็นสถานการณ์รุนแรงเป็นประวัติการณ์ในรอบ สามสิบเจ็ด ปี รวมถึงจังหวัดปัตตานีและพื้นที่ใกล้เคียง ภาพรวมฝนที่ตกยาวนานช่วง สิบสี่ วัน มีปริมาณฝนตกตั้งแต่ หนึ่งร้อย มิลลิเมตร ไปจนถึงกว่า ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ต่อวัน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมีผลมาจาก สาม ปัจจัยหลัก คือหย่อมความกดอากาศต่ำ ผนวกกับลมหนาวจากจีน และความชื้นจากทะเลจีนใต้ ภัยพิบัติยังเกิดขึ้นต่อในช่วงกลางเดือนธันวาคม ภาคใต้ยังเจอฝนตกหนัก น้ำหลากท่วมหลายจังหวัด ข้อมูลระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง สิบเก้า ธันวาคม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย รายงานมีน้ำท่วม สิบเอ็ด จังหวัด ได้แก่ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ตรัง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่งผลกระทบกว่า เจ็ดแสน ครัวเรือน และมีผู้เสียชีวิตมากถึง สี่สิบหก คน ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ภาคเหนือสุดมาถึงภาคใต้ นับเป็นสถานการณ์ภัยพิบัติรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างสุดขั้วที่ประเทศไทยกำลังเผชิญ รวมถึงปัจจัยแวดล้อมที่เกี่ยวเนื่องในแต่ละพื้นที่ ภัทราพร ตันงาม ไทย พี บี เอส รายงาน